ทีนี้อีกคำถามหนึ่งนะฮะพาดพิงมาจากทางทนายธรรมราชผมสัมภาษณ์ไว้นะฮะเขาเขาเขาเพ่งเล็งไปว่าทางเขาบอกว่าส่วนที่เขาไปแจ้งความนะฮะผมสอบถามเบื้องต้นเนี่ยไปแจ้งความเนี่ยเขาบอกว่าการที่อาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับสอนหลักธรรมในลักษณะของการไม่ไม่เลี่ยไรหรือบริจาคหรือการสร้างวัดเอ่อวัตถุนะฮะหรือว่าที่หมาไปนอนนะฮะ ทีเนี้ยเขาเขาบอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับเอ่อทำไมนะฮะไม่ไปบอกวัดอื่นที่เอ่อเลี่ยไรอยู่นะฮะหรือบางวัดเนี่ยที่มีข่าวมาบริจาคกันเจ็ดแปด
อืม
ร้อยละเอ่อแปดสิบกว่าแปดสิบกว่าล้านอย่างเงี้ยนะฮะอาจารย์อาจารย์มองมุมนี้ว่ายังไงฮะควรจะสร้างหรือไม่ควรจะสร้างเพิ่มฮะ
ไม่ใช่ควรหรือไม่ควรคือเราต้องสร้างด้วยความจำเป็นดังนั้นถ้าเราสร้างโดยความจำเป็นเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรเลยถ้าเราสร้างพอประมาณในการสร้างสร้างให้เพียงพอต่อการใช้ไม่สร้างเกินกว่าสิ่งที่ต้องการใช้แต่ปัจจุบันเนี่ยมันสร้างเกินพอดีมันสร้างเกินความเข้าใจมันเขาเรียกว่ามันสร้างเกินกว่าที่ประโยชน์ต้องการจะรองรับมันสร้างอะไรอ่ะสัประดับวิหารลงทำยกช่อฟ้าบาลกาหางหงเกินกว่าความพอดีเกินกว่าเงินทองที่จะต้องเอาไปลงกันแทนที่จะเอาเงินทองเนี่ยแบ่งปันไปสร้างเหตุสร้างปัจจัยในการสร้างมรรคผลนิพพานในใจคนสร้างความรู้ให้คนเนี่ยเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าจะได้ไปปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมตามหลักคำสอนของพระองค์ได้พระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลเนี่ยไม่ได้มีการสร้างวัดวาอารามใหญ่โตสร้างพอประมาณในการใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อพระภิกษุสงฆ์เพื่อในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาสร้างวัดกันเพื่ออะไรเพื่อให้พระจากทั่วจตุรทิศเนี่ยมาใช้สอยรวมกันจึงเรียกว่าวิหารทานมีผลมากมีอานิสงส์มากมากยิ่งกว่าการทำบุญกับหมู่คณะสงฆ์ด้วยซ้ำไปคือการสร้างวิหารทานแต่พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าการสร้างเนี่ยให้สร้างแต่พอดีแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์เนี่ยไม่ยินดีต่อการสร้างแล้วพระองค์บอกว่าเหตุเสื่อมอย่างแรกของพระภิกษุสงฆ์เลยคืออะไรคือการก่อสร้างเป็นเหตุเสื่อมตัวแรกของภิกษุสงฆ์เลยเพราะมัวแต่ไปขวนขวายมัวแต่ไปเลี่ยรายไปก่อประโยชน์อยู่กับการสร้างการสร้างไม่ใช่ไม่ดีแต่ถ้าการสร้างแบบพอดิบพอดีนี้เรียกว่าการสร้างที่ดีมีมูลเหตุของการสร้างอย่างชัดเจนแต่ถ้าไปสร้างเกินกว่าพอดีอันเนี้ยมันไม่จำเป็นนะเรียกว่าเกินไงเกินกว่าสุดท้ายก็นำไปสู่หมาก็ขี้กากมานำไปสู่นกเนี่ยมาขี้มาเยี่ยว มันเกินพอดีไงมันก็ไม่ได้ใช้ตามเหตุตามปัจจัยหรือตามวัตถุประสงค์ของฆราวาสญาติโยมที่เขาสร้างวัตถุเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้เกิดการใช้สอยในฐานะของการทำสังฆกรรมเอ่ยการบวชเรียนเอ่ยการศึกษาเรียนเอ่ยเออถ้าใช้สร้างแล้วเกิดประโยชน์อันนี้อาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรเลยอนุโมทนาสาธุด้วยซ้ำอาจารย์ก็ยังสนับสนุนส่งเสริมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการสร้างสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นการเผยแผ่พระศาสนาอย่างเช่นการสร้างเจดีย์ตามที่พระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติไว้อย่างเงี้ยเพื่อเผยแผ่คำสอนพระพุทธเจ้าต่อไปอันนี้ไม่ผิดอะไรเลย แต่อาจารย์พูดในกรณีที่เกินกว่าพอดีแล้วไปเลี่ยไรกันจนนำมาสู่การเดือดเนื้อร้อนใจแก่ฆราวาสญาติโยมเดือดเนื้อร้อนใจจนไม่มีใครดูแลเกินกว่าความพอดีนี่ต่างหากที่อาจารย์พูดถึง
อืมทีนี้มันมันมีเรื่องหนึ่งเป็นประเด็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟสำหรับสังคมไทยมากเลยนะฮะมีการพูดพาดพิงไปเรื่องของศักดิ์ของศาสนาอันนี้ละเอียดอ่อนมากนะครับอาจารย์ทางศาสนาพุทธและศาสนาอื่นๆเนี่ยมีศักดิ์เท่ากันหรือไม่เท่ากันหรืออะไรยังไงตรงนี้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมฮะ
ศักดิ์มันก็เท่ากันหมดนะถ้าในเรื่องของศาสนาแต่ในเรื่องของสัจจะความจริงเนี่ยน้ำหนักมันไม่เท่ากันเพราะสัจจะความจริงของแต่ละศาสนาก็จะมีสัจจะความจริงของตัวเองอันเนี้ยน้ำหนักไม่เท่ากันแต่โดยพื้นฐานของความเป็นศาสนาพื้นฐานของการเคารพนบนอบต่อกันในสังคมอันเนี้ยมันเท่ากันอยู่แล้วเพราะกฎหมายเนี่ยมันให้เอื้อเฟื้อต่อทุกศาสนาเนี่ยให้มีความเสมอภาคกันมีความเอื้อเฟื้อต่อกันและกันในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในหลักคำสอนของแต่ละศาสนาไม่มีการดูถูกดูดูหมิ่นเหยียดหยามในศาสนาของแต่ละศาสนาอันนี้แยกออกจากกันเพราะฉะนั้นน้ำหนักในความเท่าเทียมมันเท่าเทียมกันอยู่แล้วไม่มีว่าใช่ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติเพราะศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่มีมากที่สุดในประเทศอาจารย์ไม่เคยมองแบบนั้นอาจารย์มองว่าถ้าใครสอนคุณงามความดีสอนคุณธรรมจริยธรรมสอนสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโลกสอนสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนเมื่อมนุษย์ด้วยกันเนี่ยแล้วทำให้คนเนี่ยเกิดสังคมเนี่ยน่าอยู่น่าอาศัยมากขึ้นอันนี้เป็นประโยชน์มากเพราะฉะนั้นไม่มีว่าน้ำหนักมากน้ำหนักน้อยทุกอย่างเสมอภาคกันแต่เรื่องสัจจะความจริงอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ทีทีนี้นะฮะทีนี้มันมี บางครั้งเนี่ยพอมันมีพระเนี่ยออกมาออกมาออกมาเรียกร้องมาอะไรทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งามเนี่ยนะครับหรือมีการกล่าวหรือสอนที่ไม่ถูกต้องเนี่ยทางญาติโยมเนี่ยนะครับบางครั้งอาจจะไปด่าพระไปตำหนิติติงพระเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่และกรณีดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นบาปไหมอะครับ
มันต้องดูว่าตำหนิแบบไหนอะนะการตำหนิพระเนี่ยเราไม่ได้ยิงตรงไปที่ตัวบุคคลแต่เรายิงตรงไปที่ความผิดอย่างอาจารย์ตำหนิพระเนี่ยอาจารย์จะยิงตรงไปที่การทำความผิดต่อพระวินัยไม่ใช่ยิงตรงไปที่การกระทำผิดต่อพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ดังนั้นอาจารย์เวลาจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่ในฐานะฆราวาสเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหมเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ภายใต้ของกฎระเบียบของพระวินัยหรือพระไตรปิฎกเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้คนรู้ได้ว่าแบบนี้เรียกว่าผิดแบบนี้เรียกว่าถูกแบบนี้เรียกว่าเหมาะสมแบบนี้เรียกว่าไม่เหมาะสมควรไม่ควรตามหลักคำสอนว่าพระพุทธเจ้าว่าไว้อย่างนี้นะไม่ควรทำแบบนี้นะพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนี้นะสิ่งที่ทำแบบนี้อยู่เรียกว่าผิดนะเราสามารถแนะนำบอกสอนตามหลักเหตุหลักผลแบบนี้ได้แต่การไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าพระภิกษุชื่อนั้นชื่อนี้เนี่ยกระทำแบบนี้ไม่ควรทำทำไม่ถูกต้อง ถ้าเกี่ยวข้องกับเรามีคนมาขอความเห็นเราเราสามารถแนะนำบอกกล่าวต่อบุคคลนั้นได้ว่าเออแสดงความเห็นเรื่องนี้นั้นถ้ามีการขอความเห็นแต่ถ้าไม่มีการขอความเห็นเราไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวเพราะไม่เกี่ยวข้องกับเราดังนั้นเนี่ยมันต้องดูอย่างกรณีของอาจารย์เนี่ย นักข่าวมาขอสัมภาษณ์อาจารย์ก็สามารถชี้แนะได้ว่าอันนี้ควรอันนี้ไม่ควรตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเราสามารถแนะนำบอกกล่าวชี้ถูกชี้ผิดตามหลักสัจจะความจริงพระพุทธเจ้าได้พระองค์บอกว่าเราสามารถตำหนิติติงติติงได้สรรเสริญได้ตามกาลต้องรู้จักกาลเทศะในการติติงและรู้จักกาลเทศะในการสรรเสริญสองอย่างนี้ให้ทำกันคู่ไปติอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องสรรเสริญด้วยสรรเสริญอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องตำหนิติติงด้วยทำได้ทุกคนทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพื่อเป็นการช่วยกันจรรโลงพระศาสนารักษาพระสัทธรรมกันพระไม่ดีออกกันพระที่ดีไว้รักษาพระที่ดีไว้เพื่ออะไรเพื่อรักษาพระสัทธรรมของพระศาสนาของพระองค์ตั้งมั่นคงดำรงอยู่ให้นานดังนั้นมันต้องดูเจตนาของการวิพากษ์วิจารณ์ถ้าวิพากษ์วิจารณ์แล้วทำให้เกิดศรัทธายิ่งขึ้นไปอันนี้วิพากษ์วิจารณ์ได้เลยวิพากษ์วิจารณ์แล้วทำให้ศรัทธาเสื่อมถอยลงให้หยุดวิพากษ์วิจารณ์แต่คำถามเราจะวัดน้ำหนักจากอะไรวัดน้ำหนักจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรพูดอย่างนั้นไม่สอนอย่างไรอย่าพูดอย่างนั้น
ขอขออนุญาตนะฮะ เอฟ ซี ผมมาฝั่งนี้เยอะอาจจะมาด่าผมดราม่านะฮะคือที่จริงผมจะสัมภาษณ์อาจารย์เบียร์ขอขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านหลายหลายวันละเพราะว่าผมผมได้สัมภาษณ์ทางทนายธรรมราชไปเนื่องจากมีประเด็นที่เป็นข่าวที่ไปร้องอาจารย์ผมก็ได้สอบถามว่าทำไมถึงไปร้องไอ้พรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งนะฮะซึ่งเขาก็โดนคดีแล้วก็เขาก็เปรียบพยายามเปรียบเทียบกันว่าเขาอาจจะเขาอาจโดนแล้วก็พระอาจารย์ก็ลักษณะเหมือนกันก็อาจจะเทียบเคียงแล้วโดน นะครับซึ่งผมก็มองในมุมข้อกฎหมายแล้วนะฮะว่ามันควรสมควรจะโดนหรือไม่โดนนะฮะเพราะว่ามันพฤติการมันมันต่างกันและมุมมองมันค่อนข้างที่จะต่างกัน นะฮะ
เดี๋ยวนะอาจารย์ขอแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง คือทุกคนเนี่ยช่วยกรุณาสงบปากสงบคำกันนิดนึงเขามาสัมภาษณ์เป็นประโยชน์ต่ออาจารย์เขามาสัมภาษณ์เป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนในการได้ยินได้ฟังหลักธรรมต่อสิ่งที่มันกำลังเป็นประเด็นทางสังคมหรือกำลังแข่งแย่งชิงดีกันอยู่หรือกำลังมีการอิจฉาริษยากันในสังคมมีการเบียดเบียนเดือดร้อนกันว่ากล่าวหากันว่าเป็นการทำลายศาสนาเพราะฉะนั้นช่วยกรุณาสงบปากสงบคำเดี๋ยวไม่งั้นกูจะบล็อกพวกมึงกันทุกคนสติสัมปชัญญะมันเกิดประโยชน์ไม่ใช่ไม่เกิดประโยชน์ อย่าไปเที่ยวด่าทอต่อว่าชาวบ้านหัดมีสติสัมปชัญญะกันบ้าง ใครไม่อยากฟังไสหัวออกไปเลยอย่ามาเที่ยวละลานชาวบ้านเขา อ่ะต่อเลยจ้า
เออโดนแล้วเหรอคือที่จริงผมก็ผมที่จริงผมว่าจะนัดกับอาจารย์แล้วก็ตั้งคำถามซึ่งมันมันสะท้อนมาทางสังคมมาสอบถามอาจารย์เพียงแต่ว่าวันนี้ผมขอกับแอดมินแล้วก็ผ่านมาทางคุณแพรรี่นะครับทางแพรรี่ก็อาจจะคำถามก็ยังจะไม่ได้เยอะ นะฮะทีนี้ขอขออนุญาตถามนะฮะเมื่อกี้เนี่ย
จ้า
บางครั้งเนี่ยมีประชาชนหรือมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย เข้าไปในไลฟ์เนี่ยแล้วก็อาจจะถามบางเรื่องที่ไม่ตรงประเด็นนะฮะหรือบางครั้งอาจจะเป็นการก่อกวนนะฮะอาจารย์มีความรู้สึกเกลียดโกรธไม่ชอบหรืออะไรยังไงไหมฮะ
อืม อันนี้หมายถึงเรื่องไหนนะ
ทุกๆเรื่องเวลาเวลาคนเข้ามาถามอะครับบางครั้งอาจจะใช้คำถามที่อาจจะเป็นคำถามที่เล่นคำถามที่หยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยฮะเขาเข้ามาอย่างเงี้ยฮะหรือก่อความวุ่นวายอย่างเงี้ยฮะหรือว่าบางอย่างเข้ามาอวดเก่งอาจารย์มีความรู้สึกกับคนกลุ่มเหล่านี้ยังไงบ้างฮะ
อ๋อ เออ อืม โอ้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอะนะอาจารย์ก็คืออาจารย์สอนอย่างนี้มานานมากแล้วก็สอนไปตามเหตุตามปัจจัยมันก็ดีอย่างน้อยคือความคำถามปัญญาอ่อนหลายคำถามเนี่ยบางทีก็เป็นประโยชน์ต่อคนฟังเพราะบางทีคนฟังเนี่ยก็จะมองได้ว่าเออว่ะเราก็เคยปัญญาอ่อนแบบนี้เหมือนกันแต่วันนี้พอเวลามาฟังเหตุผลว่ามันได้ยังไงไม่ได้ยังไงมันก็เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากดังนั้นอาจารย์หยิบคำถามอะไรมาตอบก็แล้วแต่เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นผลในการที่จะทำให้คนเนี่ยตื่นรู้และเข้าใจในหลักสัจจะความจริงอาจารย์จะพยายามยกตัวอย่างอธิบายขยายความมียังไงไม่มียังไงปัญญาอ่อนยังไงไม่ปัญญาอ่อนยังไงเพ้อเจ้อยังไงเป็นประโยชน์ยังไงอาจารย์พยายามจะยกตัวอย่างเหตุผลแบบนี้ตลอดเวลาดังนั้นคำถามคืออาจารย์โกรธใครไหมไม่โกรธแม้จะมันจะใหญ่คนเมื่อกี้เนี่ยที่อาจารย์กำลังใส่กันอยู่เนี่ยมันเป็นสไตล์การสอนของอาจารย์เป็นไลฟ์สไตล์ที่อาจารย์ใช้แบบนี้มาตลอดตลอดเวลามันเป็นสไตล์การพูดคนก็ตื่นเต้นคนก็ฟังคนก็อะไรแต่ตัวเวลาสุดท้ายแล้วลงกันไปอาจารย์ก็เออขอบคุณอนุโมทนาสาธุที่ขึ้นมาเป็นประโยชน์ในกลุ่มนี้ก็ไม่มีการโกรธการเกลียดการอาฆาตพยาบาทมาร้ายต่อกันมันเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำไปนั้นสิ่งที่อาจารย์หยิบมาทุกครั้งเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากเสมออาจารย์จะไม่เอาเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนเนี่ยมาตอบคำถามถ้าไม่เห็นว่าเกิดประโยชน์ดังนั้นอาจารย์จะเห็นแล้วว่าเป็นประโยชน์จึงพูดจึงกล่าวถ้าอาจารย์พูดแต่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยป่านเนี่ยมันไม่มีใครฟังอาจารย์หรอกทุกคนจะหนีเตลิดเตลิงกันหมดแต่ทุกวันเนี่ยคนมันวิ่งเข้ามาฟังเพราะอะไรเพราะเขาจับประเด็นได้ว่ามันเป็นเหตุเป็นผลมันเป็นข้อคิดมันเป็นหลักการสอนว่าเออสันดานคำพูดแบบนี้อย่าไปพูดนะสันดานแบบนี้ควรรักษาไว้นะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นต่อไปนะและอาจารย์จะยกอธิบายขยายความเหตุผลในการใช้ชีวิตประจำวันให้กับคนคนนั้นได้เข้าใจแล้วพอเวลาคนคนนั้นเข้าใจปุ๊บคนอื่นที่ฟังอยู่เนี่ยเขาก็จะเข้าใจตามไปด้วย
ขอบขอบคุณมากเลยครับอาจารย์แต่ว่า เอฟซี
จ้ะ
ข้ามฝั่งมามาผมเยอะมากเลยมาทัวร์ลงไม่ต้องลงทัวร์ผมนะผมไม่ได้มีสาเหตุอะไรหรืออะไรพอดีว่าผมสอบถามทางนู้นมามีสองสองท่านที่มาก่อนหน้านี้แล้วก็ถามมาพอมันพาดพิงมาผมก็อยากอยากฟังนะฮะ เอฟ ซี ฝั่งของผมเนี่ยก็อยากฟังเหมือนกันนะฮะและผมเชื่อว่าการที่ผมถามไปไม่ได้มันเกิดประโยชน์แก่สังคมโดยรวมมากกว่าด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่ายังมีบางคนบางกลุ่มอยู่ที่ยังไม่เข้าใจซึ่งผมอะเข้าใจเพราะผมไม่ได้มีลัทธิหรือความเชื่อหรืออะไรที่มันนี่แหละนะครับต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับผม
อืม จะยินดียินดีก็ฝากเนาะฝาก จะใครก็ตามให้ตั้งใจฟังอย่างมีสติเพราะอาจารย์ฟังที่เขาตั้งคำถามมันเป็นประโยชน์ต่อตัวอาจารย์เป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาในการเคลียร์ความเห็นผิดหลายๆคนที่ยังเข้าใจอาจารย์ผิดและยังมีความเข้าใจในเรื่องประเด็นทางสังคมที่มีการฟ้องร้องกันเข้าใจผิดเจตนารมณ์ของอาจารย์ผิดเขาพยายามจะแก้ไขให้พยายามจะชี้ตามความเป็นจริงอย่างเป็นหลักเหตุหลักผลเป็นกลางเพราะฉะนั้นอย่าไปด่าเขามึงจะไปด่าเขาทำไมล่ะเออมีสติในการตั้งใจฟังหน่อยเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็รับฟังไว้ไม่ใช่เห็นว่าเป็นเขาเป็นทนงทนายก็ไปแอนตี้เขาหรือเขาไปคุยกับใครก็ไปแอนตี้เขาฟังก่อนมีสติในการฟังเออ
โอเคขอบคุณขอบคุณอาจารย์มากนะฮะ
เออ